วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มทีมแบก rank ด้วยคอมโบสกิลนักแข่งตัวหน้าอันดับต้นๆของประเทศไทย BRU วาสนานั่นเองครับ ก็เขาใช้คอมโบเซตเดิมๆนะตั้งแต่ชิงแชมป์โลกครั้งที่แล้วละทั้งที่ก็อัพมาหลาย
Okay.
patch แล้วนะครับ มีทั้งตัวโดน nerf มีทั้งตัวโดน buff หลายตัวนะครับ แต่ก็ยังใช้เซตนี้นะครับ ก็จะมีทัศยะ ซานิโจเซฟ แล้วก็อีกตัวนึงแอนดูนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าเซตนี้มันดีอย่างไรนะทุกคนนะ แต่ดูเขาเล่นเนี่ยแม่งโอ้โหโคตรพิวโคตรคมทั้งที่ศัตรูก็เห็นนะแต่ยิงเขาไม่ค่อยจะโดนอ่ะไม่รู้เป็นอะไร มาเดี๋ยววันนี้ลองเล่นคอมโบเซตเดียวกับเขาแล้วกัน จะขาแข่งเหมือนเขาไหมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับผม
ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมกันที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
เดี๋ยวเรามาเล่นคอมโบสกิลวาสนากันแล้วกันนะทุกคนนะ คือเขาจะใช้คอมโบประมาณนี้แหละล่าสุดนะครับใช้เป็นคอมโบเซตนี้เลยครับทัศยะ โจเซฟ แอนดู แล้วก็ซานินะครับ จะมีใช้ไนลิอยู่สักพักหนึ่งมั้ง แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาใช้เซตนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่ามีดีอะไรเหมือนกัน แต่ว่าดูเขาเล่นแม่งโหโคตรมันมือ ปล่อยแม่งก่อนแล้วกัน
ไปตรงนั้น
ขอหาปืนก่อน mark ไว้ว่ามันอยู่แถวนั้น สองควงได้อยู่ปืนลูดผมยิงไม่ค่อยเป็นอุ้ยมีเสียงขวา ไอแดงไอแดง มันชื่อไอแดงไอเนี่ย เนี่ยยิงไม่เข้าหัวเลย ทัดเสียไปไหนล่ะ ดาว มาดิไอแดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปัดเปรียวเฮ้ยมีตัวมา มาละ หัวลั่น ไอ้น้องวิ่งมาชาร์จแบบนี้เลยหรอ มีโดนฝั่งขวาตัวหนึ่งนะ บ้านหลังนี้แน่นอน ฮั่นนะนั่งทำอะไรอ่ะ นั่งทำอะไรอ่ะนั่งทำอุปกรณ์หรือเปล่า <laughs> ผมนี่แต่งตัวมาพอดีเลย นั่งทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยครับจ่า หมดยังไม่รู้นะมังเนี้ย แต่ว่ามันยังดาวอยู่นะไอ้หมอเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวเราไปหาเบอร์4ครับเบอร์4อยู่ฝั่งนี้ นี่ไงใช่จริงๆด้วย เบอร์4ยิงตายไปแล้วไม่รู้ยังมีเปล่ามีโดดขึ้นไปแล้วเพื่อน หาแล้ว เฮ้ยมันคมจังอะเบอร์4เลือดเต็มไม่ใช่หรอเมื่อกี้เนี่ย โดนผมไปด้วย โดนมันแป๊บเดียวนะ หัวลั่นล่างหนึ่งเพื่อนขวามือ อุ้ยโคตรเจ็บสาหัสเลย มันสวย มีอีก กันปะเนี่ยชุบกันปะเนี่ยยัง บ้านหลังนี้แหละ จะเอ๋นั่งทำอะไรนั่งทำอุปกรณ์อีกแล้วเรียบร้อยหัวแตก ยิงโทก้อนก็กระโดดบ้างนะทุกคนนะกระโดดยิงมันจะมีโอกาสโดนหัว ผมเห็นนักแข่งเขากระโดดทุกจังหวะ มาชุบตั้งแต่อะไรไม่รู้นะ แม่งเห็นอีกทีก็จะเสร็จแล้ว แต่มันชุบไวด้วยแหละเดี๋ยวนี้เนาะ ดูคนดิ38ไม่ลดเลย มีอีกตัวหนึ่งนะน่าโดน บนฟ้าหรือเปล่าอ่ะเอานี่ไง เต็มหัวขึ้นสังหารเจริญเจริญ <laughs> ไอ้บ้าเอ๋ย จะเล่นยังไงให้พิ้วเหมือนเขาวะทุกคนแม่งตายยากด้วยนะคอมโบเซตนี้ก็ถือว่าเป็นคอมโบที่ดีนะทุกคนแต่ว่าต้องเล่นเป็นทีมด้วยต้องมี
Okay.
support ที่ดี ถ้าเล่นคนเดียวก็น่าจะตาย <laughs> แอนดูโจเซฟ ก็เป็นคอมโบที่มีประโยชน์อะ สานี่ก็ใช้ได้ทั้ง เพื่อนทั้งเราเรามีตัวครับด้านหน้า บนฟ้าหรือเปล่าวะเอานี่ไงบนฟ้าจริงด้วย เป้ง ยังไม่โดน ชาร์จดิไม่โดนก็ชาร์จดิอ้าว อุ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามาหน่อยเพื่อนเอามาหน่อยสวย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จะตาย มาดิวะอ้าว โอ้โดนไกล มาจากไหนของมันวะน่ะ โอ้ยิงกูชิวๆเลย <laughs> จบละ โอเคแจ๋ว ผมลงบูเลยดีไหมผมว่ามันน่าจะไม่มาเก็บศพผมนะมาจากไหนตัวนึงอะแป๊บนึงเก็บศพแป๊บ ว่าเรามีทัศยะอยู่ ถ้าเราใช้ทัศยะเราก็จะได้ซานีนะครับเลือดเราก็จะถึกขึ้นนิดนึง นี่ไง ไม่เดี๋ยวผมชาร์จเลย ไม่มีวอ ออกปะ เอาดิวะมาดิโอ้เป็นไงเป็นการวัดเลยจังหวะเมื่อกี้ ตายเป็นตายขอพันยาแป๊บมานี่ไอ้วอกลับมาฟูแล้วครับ โอเค8 คิวเข้าไปแล้วเราดูบนแมป แม่งลดมา4คนจากตอนนั้น อ้าวมีตัวเหรอ ต้องกลับไปช่วยเพื่อนครับ ยังมียิงจากบ้านตัวเนี้ยตัวหนึ่งอะ เอาบ้านก่อนแล้วกัน คนไม่ลดเลยแล้วอะไรอ่ะ ตึงเกินไปปะ นี่ไงกระโดดยิงเข้าหัว ต้องกระโดดครับกระโดดบ่อยๆทุกคน กระโดดเป็นกบอ่ะเข้าใจปะมีเสียงขวามา เอากันไว้ก่อนเผื่อแม่งสลิงขึ้นมาด่านนี้แม่งต้องรอบคอบนิดนึงสองเท้าปะเอาเพื่อนเรา ดาวเพื่อนดาวหนึ่ง มาเด้มาเด้ เฮ้ย โจเซฟเวลาเราโดนยิงเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วก็เวลาโดนแฟตฟีดโดนใบโดนอะไรพวกเนี้ยโดนอ่ะมันจะ ไม่มีผล
Okay.
โจเซฟกันได้ ขอช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ทำไมกดตรงนี้มันไปโดน skill วะ แป๊บนึงนะ โดนโถม ไปละไม่อยู่ละ อยู่เถอะ สถานการณ์วงเล็กแล้วเดี๋ยวผมตาย เดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยเพื่อนตกใจ เสียงครับ ข้างใน มันจะกระโดดยิงไม่กระโดดออกหน้าต่างเฉย ระเบิดดีแบบเนี้ย ไปนะห้าวมีไหมตัวหนึ่ง ขวามือ ดาวสองนะ อุ้ยมีเข็ม มีไหมตัวหนึ่ง ไม่ทันละไม่ทันละ เห็นไหมสาวน้อย เพื่อนมาละเพื่อนมาละ สวย ดีนะเพื่อนมาทำให้ผมกล้าวัด ไม่งั้นนะผมน่าจะตาย ขอหาเกาะแป๊บนึงถ้าผมมีเกาะหนาๆคือแบบโคตรถึกอะผมบอกให้ยิงแทบไม่เข้าเลยนะถ้าเมียนดูอะนี่เกาะสีสวย เฮ้ย ใจเย็นรุ่น VS ด้วย ข้างบนมีตัวหนึ่ง ขึ้นก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ดาว ซัดกันนัวเลยข้างบนอ่ะ มีเสียงว้าปา เจ็บนะเข้าหัว ซ้ายก็มียิงกัน อุ๊ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ทางขวานี่เคลียร์ยังวะนะไม่รู้เพื่อนเคลียร์ยังนะ ซ้ายก็มีนะผมเอารับซ้ายก่อนแล้วกัน เพราะต้องเข้าวงด้วย ทำงานโดนตุยหลัง เจ็บ ไปวัดเฮา ไปแล้วจ้าวงบีบละอุ๊ยโดนปะเมื่อกี้ทำไมเป้ามันขยายน่าจะโดนนะผมว่า สุนเลย ไปมาตีครับ เหลือตัวเดียวสวยที่หนึ่งแชมป์ดิ ไง ชาร์จเลยครับ หายหมดเลยตอนนี้เนี่ยเบอร์ลิง <laughs> ไปแล้วจ้าใช้ปืนด้วยใช้โดรนด้วย speed ด้วย ใช้ให้หมด skill อะ skill ที่มีอะ อย่างโหดอะทุกคน skill นะไม่ใช่ตัวผม <laughs> ถ้าตัวผมเล่นกากมากนี่ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยครับจ่า rank แดงครับ ขึ้น3ดาว ต้น season อยู่ตอนเนี้ย ยังไม่กลาง15 kill อ่ะโคตรแบก คอมโบ skill วาสนาถ้าถามว่าใช้ดีไหมใน rank มันก็มีประโยชน์ทุกตัวนะถือว่ามีประโยชน์ทุกตัวแล้วก็มีประโยชน์กับทีมด้วย สำหรับซานินะครับโจเซฟก็ป้องกันพวก skill โดน skill ใบอะไรพวกนี้นะฮะแอนดูก็ป้องกันพวกเด็ก rank ได้ดีนะทุกคนนะแต่ว่าเกาะเนี่ยต้องหนาๆหน่อยเกาะ3เกาะ4เป็นต้นไปนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Okay.